มีเท่าไหร่2 4
ตามนั้น เอาเลย
เอาดิ1 2 3ไปดิรออะไรอะ รถ พี่มึงจะ
ไอ้เหี้ย
เหมย
เวีย
สูบบุหรี่
ยังไม่ได้เหม่อเวีย
โอ้โหปาดคอพวกเดียวกัน
บูทพี่
นี่หมัดเปล่าไอ้สำลีหมัดเปล่า
เหี้ย
สู้
พี่สำลี ใจเอ๋ปุ๊บปั๊บ ปั๊บปุ๊บปั๊บ
1-1แล้ว1-1แล้ว
โอ้
สำลีไปด้วย
คู่เลยสัตว์
แล้วไม่มีรถด้วย ไปไหนดี
1173
ไปไหนดีไปโรงพยาบาลไง
ประธาน
โอ้ นี่อะไรวะ
มีกัน4 คนเหรอวะ มีแค่4 คนเหรอ
ใคร
เราอ่ะ
เรามี5 คน <laughs> 4ยัง
เอาว่ะผมด้วยดิว่ะ
เย้ดมแต่ป่วยเซียน
แต่กูโดนนี่แกนปัดคอ
พี่สำลี พี่สำลีขอโทษพี่สำลี
เฮ้ยมีดีป่ะผมจะออกแล้วมีดีป่ะ
มีผมมี
เออปั๊มหน่อยจะออกแล้วไปละ